ามครับ
มีโจรปล้นมาที่รีดนม
ตายแมรี่ตายแล้วแมรี่ตายแล้ว มีคนปล้นแมรี่
ใช่ป่ะป่าป่านี้มันเอาไปเขาแล้วมั้งมันแมรี่โดนแทงที่รีดนม เออไปหาไล่บนเขาไล่อะไรดูดิ
กี่บาทดีกว่า
รีดนมมันอยู่ตรงไหนวะพี่
ใครวะไอ้เหี้ยมึงกล้ามาปล้นเขียวสวยเลยเหรอ
แมรี่ใส่ชุดแก๊งหรือเปล่า
แมรี่ แมรี่ได้ใส่ชุดแก๊งไหมชุดก่อแก๊ง
ตังกวยอยู่สี่ตัว ตังกวยดึงดึงไว้ให้เพื่อน
อย่าตายนะ
เพื่อน
เหลือน้อยจัด
ตังกวยโดนแอนิเมชันดอกนี้ไปอย่างสวยงามข้างหลัง
เคียวสวยเลยแค่สองคนยังดีอยู่
สวยเหลือแค่สองคนครับฉลามครับ
มีโจรปล้นมาที่รีดนม
นมครับที่รีดนมโดนโจรปล้นปล่อยให้ปล้นไปเลยครับ
เดี๋ยวไป
ตายแมรี่ตายแล้วแมรี่ตายแล้ว มีคนปล้นแมรี่
ครับ ตอนนี้ไฮเปอร์เกินไอดีเซล่าไปแล้วครับ
ได้ใส่ชุดปะเนี่ย
ไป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 
ได้ได้จับโจรได้ story ได้ที่รีดนมที่รีดนม
ตามดิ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 
ไปช่วยแมรี่หน่อย
เปิดถุงงัดบ้านอยู่อ่ะแป๊บนึง ไปไป
ไป
ไปที่รีดนมไปที่รีดนมตามเลยตามเลย
มาดิมาดิมาดิ
ผมมอไซค์ผมใช้ story ไม่ได้ปะผมได้แค่
งานดำงานดำไม่ต้องใช้ห้ามใช้
ครับครับงานด่วนครับงานด่วน
ไอ้วะไอ้เหี้ยเสียงมันตลกจัง
ไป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 
ไหนละ
ใช่ป่ะป่าป่านี้มันเอาไปเขาแล้วมั้งมันแมรี่โดนแทงที่รีดนม เออไปหาไล่บนเขาไล่อะไรดูดิ
กี่บาทดีกว่า
รีดนมมันอยู่ตรงไหนวะพี่
ที่รีดนมอยู่ใกล้บ้านอยู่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 ใกล้บ้านเลยใกล้บ้านเลยสีชมพูชมพู
ตรงเออตรงแถวหมูอ่ะ
ระหว่างเลเบลกับหมูอ่ะ
เอสจะปิดได้หรือเปล่าครับ
รถอะไรไม่ได้บอกอะ
เอ้ยหาแยกแยกแยกหาแยกหาที่เขาดิ
อันนี้ใครแหลมวะ
ถุงมั้งไม่ถุงมั้ง
ขับรถที่บ้านไปวะ
สี่สี่เจ็ดเจ็ดผมเอามานะรถใครไม่รู้เนี่ย
มาเลยเอาสองศูนย์เจ็ดมา
วี ซี เอฟ อ่ะของฉันเอง
หนึ่งศพ
ไม่ใช่ เอส เจ ดับเบิลยู
มีใครมีเพชรขายผมไหมครับหมอซื้อเพชรต่อน้อย
ช่วยแมรี่ก่อนช่วยแมรี่ก่อน
ช่วยใส่ช่วยอยู่
ใช่
ดูบนเขาไว้ก่อน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูบนไอ้เขาทาง admin center
นมไม่มีแล้วป่ะที่นมอ่ะ
เอ้า
ที่นมไม่มีเหล้าโดนเสียบไปแล้วเหลือแต่รถ
ใครวะไอ้เหี้ยมึงกล้ามาปล้นเขียวสวยเลยเหรอ
แมรี่ใส่ชุดแก๊งหรือเปล่า
ถ่ายรูปทันหรือเปล่า
เขางัดงัดร้านงัดบ้านอยู่เลยก็ต้องใส่
ส่องไว้หรือเปล่าเหอะ
กล่อง
ใส่กล่องเขาฮอลลีวูดไปดิ
แม่ถ้าถ่ายรูปทันนะเดี๋ยวเราไปหามต่อ
เฮ้ยไปไปลองหาแถวเลเวลทาง
แมรี่ถ่ายรูปก่อนตาย
คนเขาขึ้นมาเยอะ
นี่น่าจะต้องจำได้อยู่แล้วว่าสีอะไรรถอะไร กล้ามากนะแมรี่อยู่คนเดียวด้วย
ขอแค่มีทะเบียนเดี๋ยวกูไล่หาทั้งแลนเลย
ผมไม่ไม่มาเขานี้หรอกนะผมน่าไปเขาไม่ทางโคเคนแม่งก็นู่นอะเขาขวา
เออผมผมว่าแถวแถวเขาตัดไม้อะแถวนี้น่ะ
เออนั่นน่ะแม่งน่าโยกไปไกล
เออเห็นรถใครไปบ่อยผมตัดไม้อะ
ๆแต่แต่ถ้าแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันอยู่ฉันอยู่
เขา
แต่ถ้าแม่งไปตัดไม้แม่งไกลจัดอยู่นะ
ร้อยครับ เค เอส แพ้ไป
แต่มันคุ้มไงเพราะว่าแถวเนี้ยตำรวจมันชอบวิ่งดักเว้ยเขาเนี้ยผมตอนผมปล้นอ่ะตำรวจชอบวิ่งดักเขาแถวเนี้ยแบบตอนผมปล้นตรงองุ่นอ่ะต้องช้าผมปล้นไวอ่ะอย่างกับแบบอยู่ตรงนี้ข้างๆเนี่ยผมก็เลยแบบว่าตอนตอนผมตัดไม้จะเจอบ่อยมาก
ชะกันนะเพราะแมรี่อยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่เชื่อเชื่อผมดิมันมันมันจอดรถมันแทงเลยเชื่อผมเถอะ
ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้น
เออ
ขอทะเบียนหน่อยวะถ้าได้ทะเบียนนะเจอกัน
คนในแก๊งกูป่ะน่ะไม่มีหรอกเนาะ
ไม่ไม่มีใช่ไหมคนแก๊งเรา
แก๊งเขาห้ามปล้นกันเองนี่
ไม่ได้ปล้นเวลาเนี้ยไม่ใช่แก๊งเราแน่นอน
เออถ้าขับเจอรถใครขับผ่านสองแล้วนะถ้าแม่งใส่หน้ากากอยู่ก็เอามันเลยนะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะตอนเนี้ยไม่รู้อะ
ไม่เจอไม่เจอ
ตามเขาอยู่
ขยะพวกน้องกูไอ้สัตว์
เอาไม่
เจอรถหมอเจอรถหมอ
ไปตามไปตรงไหน
ตรงไหน
แถวไหนอะ
ฉลามรอด้วยพี่
เออตรงจะบอกว่าไงเออทางรถไฟ
ทางรถไฟแถวไหนเอ้ยไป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 ดักเส้นเกตโอเชียนไอไปดักเส้นซ้ายสุดคนหนึ่งดิ
ได้
รถอะไรอะ
รถไฟตรงไหน
ไม่ไม่รู้ว่ารถไม่รู้รถอะไรอ่ะ
ไอ้หนน
เส้นเส้นพัทยาใช่ปะเส้นพัทยาใช่ปะ
พี่ดังอยู่พี่ดังอยู่
แล้วพี่ถุงแม่งก็นั่งกับกูไม่ทำหาเลยเลย
เดี๋ยวนี่รอรับแมรี่โรงพยาบาลเดี๋ยวมี
รถใครเอารถไป
ไม่รางรางรถไฟไหนบอกก่อนได้ไหมรางรถไฟไหน
มันเหมือนคือ
ซ้ายหรือขวาแบบ
หนนอยู่ตรงเนี้ยแล้วเห็นรถอะวิ่งสวนมาแล้วเหมือนจะเข้าไปทางเลเบลเป็นรถสีดำแท็กมั้ง
เลเบลประชาเอ้ยเลเบลแก๊งดิ
เอาง่ายๆเราหาเราหารถที่มันมีมีหน้ากากอะแค่นั้นแหละ
ไปดักเลเบลแก๊งหน่อย
ไปดักหน่อยตาม
ปูพรมไปเลย
เดี๋ยวดูให้
ไปดูไปดูบ้านแม่คันนิ้งกับทอง
ถ้าเจอโจร
เกิดเป็นสองแก๊งเนี้ยไปดูด้วย
ถ้าเจอโจรที่แบบว่าไม่ใช่ว่าเราตีทิ้งหมดเลยปะ
เป็นเป็นเป็นอะไรนะแท็กดำล้ออะไรแดงใช่ป่ะ
เชี่ยแต่ถ้าปล้นผมตอนนี้ก็อิ่มอยู่นะโจรอ่ะ
ที่สวนมาแต่ไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่มันสวนมาจากทางที่เนี่ยหมอมา
จากทางที่หมอ
อยู่บนเขาจัดเลยนะ
อยู่มันติดหน้ากาก
น่าจะใช่ละมั้ง
ปัญหาแท็กดำก่อนอ่ะ
วิ่งไปทางไหนอ่ะ
เจอรถ
ตอนนี้ผมได้เทก้อนหนึ่งเพชรยี่สิบสี่เมตร
ไม่ได้ตามต่อมันเหมือนวิ่ง
แล้วก็เศษไทเทอีกสี่
อ๋อเหี้ย
เลเบล
ไม้อีกห้าสิบเคก็อีกสาม
ล่าสุด
แม่มึง
แร่ตีอาวุธ
มึงก็ไม่ต้องลง
ซื้อของมาหน้าบ้านเมื่อกี้ ใจแล้วก็บอกให้ขึ้นมา
ไม่มีแท็กแท็กดำล้อแดงป่ะแท็กดำล้อแดงป่ะ
ไม่หนุนเห็นไกลหนุนไกลเลย
ไอชอ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ไปก่อนซัมเมอร์ไปเลเวลแก๊ง
เห็นเป็นโจรแล้วกับตีก่อน
แล้ว เอฟ สิบสอง ดูของมาเลย
ฟัง กูฟังกูฟังกูหมอกำลังไปเลเวลแก๊งเคสนั้นเลย
แต่มันจะอยู่เยอะอยู่เยอะตามอยู่
เอาแป๊บมันมันขับไปทางไหนหรือมันอยู่เลเวลแก๊ง
ไปไป
ออกไปแล้วออกไปแล้วไอ้มัน
แต่ไหน
ตามดิ
ของหนุนเป็นของหนุนเป็นอีกเคสนึงนะ
ไม่ไม่ไม่ปล่อยเลยหน่อยคือฟังผมฟังให้ใครชอพอใครชอสปอร์ตมา
เอาไฮชอก่อนเพราะไฮชอเห็นหน้ากากแล้วไป
ไฮชอบอกว่าแถวข้าวแถวข้าว
แถวข้าวแถวข้าว
รถยางแตกด้วยไอ้เหี้ยแม่งขับไปในเรเวลขึ้นเขา
เขาปะเขาเขาโอเคเนาะ
ไปไปมีสี่คนน่ะ
คือพี่
เออสี่คน
พี่ยางแตกเหรอหรือมันยางแตกอ่ะ
หาไปก่อน
วิ่งไปโพข้าวโพข้าววิ่งวิ่งออกเส้นเส้นถนนหลัก
ค่ายทหารให้
เป็นถนน
เขาโคเคนเส้นโคเคนวิ่งวิ่งขึ้นโคเคนนะ
โคเคนโคเคน
ไปตกปลาเก่าปะ
โดดอยู่
โดดอยู่บนมันโดดอยู่บนเขานั่นแหละ
โอ้เขาผมคนขับเขาคนขับ
ล้อมเขาดิล้อมเขาเลย
อ้อมอ้อมอ้อมไปฝั่งตกปลาหน่อยฝั่งตกปลา
มันอยู่ที่
ผมมาผมมาผมมา
มันอยู่ที่เก็บกัญชาเก็บกัญชงเก่า
เก็บกัญชงเก่าฟังไฮชอฟังไฮชอเก็บกัญชงเก่า
กัญชงเก่าไปไปใกล้ถึงแล้วกูใกล้ใกล้ใกล้เลย
อยู่ในเก็บกัญชงเก่าเลย
เฮ้ยกูใกล้ใกล้กูใกล้ใกล้จะถึงละจะถึงละ
อยู่ข้างในมันมันมันแอบอยู่
โอเคโอเค
ตัวพี่สี่ตัวเจอเจอ
เจอปะเจอปะ
แคปแคปรูปไปเรื่อยๆแคปรูปไปเรื่อยๆด้วย
มันก่อนปั๊มมันก่อนไอ้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเสียงอย่าหายเสียงอย่าหายอยู่ไหนใครเจอ
กันชงเลยพี่เก็บเลยเก็บเลยพี่เก็บเลยผมลงละ
กันชงมาแล้วมาแล้วมาแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
สุดนะเอาสุดนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ให้ให้ยิ้มเสร็จแล้ว
เจอเจอ
ยิงยิงหน่อยยิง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 
มันปนน้องกู
อ๋อน้องนะ
รถมาติดรถมาติดอยู่ข้างในรถมาติดอยู่ข้างในปืนมายิงปืนมายิงหน่อยปืนมายิงหน่อย
พี่ที่เก็บกัญชงที่เก็บกัญชงเลย
กัญชงเลยมาปืนมายิงหน่อย
ขโมยรถนะสติใจเย็น
ทำไมเราดูชิวอย่างเป็นเรื่อง
ด้วย
มันตายหนึ่งตอนเนี้ย
อ๋อแย่เพื่อนเรา
เดือดเดือดนะ
เพื่อนเราเจอแล้ว
ไปผมผมไปเส้นนึง
เราดูแบบเออ 90เฮ้ยเราแบบซื้อที่แถวนี้ดีไหมว่าอะไรประมาณนี้
ไปเลยเอารถไม่เอารถบล็อกกันไว้เอารถบล็อกกันไว้เลย
แล้วเรา ตัวปืนด้วยนี่หว่า
ออกไม่ได้เนาะ
ก็ถึงแล้วก็ถึงแล้ว
ขำตรงที่
ใครที่ไม่ได้เอารถตัวเองมามึงลงรถมึงระวังนะ
ปืนมาปืนมาเฮ้ยมันสู้ด้วยเหรอ
ตัวไม้รอจับดิ
เดียวแค่ยิงก็คือล่วงเลยเว้ยตอนนี้แค่ยิงก็คือล่วงเลย
ปืนมาแล้วปืนมาแล้วปืนมาแล้ว
ลงลงไม้ไม้เข้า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  ปล้นต่อได้ปะ
ปล้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล้นเดี๋ยวปล้นเดี๋ยวเช็ค
ไปปล้นคนเดียวพอก็ได้ปล้นคนเดียวพอ
ปล้นเช็คปล้นเช็คบัตรแก๊งเช็คบัตรแก๊ง
มันห่อต่อไม่ได้ปะ
ไม่มึงใส่หน้ากากคนนึงดิจะปล้นอ่ะ
ไปปล้นหมดเลยก็ได้นะปล้นหมดเลยก็ได้นะเผื่อคนละแก๊ง
งั้นมันห่อต่อได้อยู่แล้ว
ทุกคนอย่าเพิ่งปล้นอย่าเพิ่งปล้น
โอเคโอเคโอเค
สีดำแท็กสีดำ
เจอแล้วเจอ
แล้วไล่อยู่ไล่อยู่
แท็กสีดำแท็กสีดำแท็กสีดำ
ผู้ชายผู้อยู่อยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลทะเลทราย
เอาแมรี่มาเดี๋ยว
ผู้ชายผู้หญิงนะ
ผู้หญิงแท็กสีดำเอานี่ไม่ใช่แสดงว่าอีกทีนึง
ล้อสีแดงล้อข้างในสีแดง
แป๊บนึงแป๊บนึงก่อนแมรี่ก่อนว่าแมรี่แมรี่ได้ใส่ชุดแก๊งไหม
ชุดก่อแก๊ง
นั่น
เอาเอามันไปส่งสภาเราปล้นต่อไม่ได้ เพราะว่าถ้าปล้นต่อต้องเป็นแมรี่ไม่ใช่เรา
ไอ้นี้ไอ้นี้ไม่ใช่ไอ้นี้ไม่ใช่ไอ้ที่ที่แมรี่โดนไอ้นี้มันเป็นรถคุณปู่สี่คน
เตียตียับ
อันนี้รถแท็กสีดำ
ว่าเป็นรถคุณปู่
ไม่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 ฟัง
ตีโจรสุดเลย
ไม่ฟังกูเอางี้ให้แมรี่มามาดูว่าใช่ไหม
ที่อยู่ทะเลทราย
ไปทะเลทราย
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับเองเดี๋ยวไปรับเอง
ใกล้กูใกล้กูอยู่ตรงแมรี่พอดีแบบ
นี่ไปไหนสภาปะหรือบ้านเรา
เรเบลแก๊งดิจะได้ปล้นได้
เรเบลแก๊ง
ไม่ปล้นไม่ปล้นนี่หรือว่าไง
ไม่ทุกคนฟังฟังหนูตั้งสติมันเอาศพไปปล้นในเลเบลไม่ได้ เราทำได้มากสุดอ่ะคือเอาไปส่งสภาเราปล้นต่อไม่ได้เพราะเราไม่ใช่ผู้เสียหาย
ไม่ใช่เราไม่ได้จะปล้นเราแค่จะเช็คที่เลเบล
ไม่แล้วประเด็นคือผู้ชายอันนี้อันนี้มันจำได้ใช่ผู้ชายมีไม้พูอ่ะ
จำได้ก่อนสลบจำได้ก่อนสลบจำได้
ใช่ผู้ชายมีไม้พูก็ต้องเล่นแกงปะ
กูเนี่ยให้แมรี่มาเช็คว่าใช่ไหมแค่นั้นแหละ
ไม่ได้จะปล้นนะแค่เช็คเฉยๆรอเลเวลแก๊ง
เออให้แมรี่มาดูว่าใช่ไหม
ร้อยคนก็มีร้อยคน
ไอ้ห่อได้ไหม
เฮียสมัยยุคสมัยแห่งเทียสามแล้วไอ้อะ เขาเขาเถียงอะไรกันวะ
เขามากันสองคนอ่ะผู้ชายกับ
ไม่ไม่เดี๋ยวฟังก่อนดิที่เหลือมึง
เขาเถียงกันทำไม
หารถแท็กดำล้อแดงแค่นั้นเฮีย
ไปไปดักรอ
เฮ้ยอะไรไม่รู้แต่กูกูมากับตัวปืน
อยากให้มันแตกแต่งรถ
นี่จะอยู่เลยแล้วเนี่ย
ไปดักหูช่างเลยใครมาแต่งรถ
กำลังกำลังเข้าไปในเมือง
ศพนี่คือไว้ไหนไปสภาใช่ไหม
อะไรไม่รู้แต่กูอยู่กับตัวปืน
คุยก่อนก็ได้บอกเอาคุยมา
นี่กูจะรู้ว่า
มึงไปมึงไปเก็บของที่ตู้ก่อนไปแค่จะได้ลงไปเล่นดีๆ
อะไรวะเคยเห็นตอนตกปูนอยู่นะ
คือตอนเนี้ยเราเจอมันอ่ะมันเราไม่ได้เจอมันตอนมันปล้นถูกป่ะ
อยู่
ไม่ถ้าจำได้อะว่ามันเป็นรูปประพันธ์ยังไง
มีมีทองสุกมีทองสุกอยู่อู่ช่างสองคน
ก็ไปจิ้มเลย
เปลี่ยนละมั้ง
ทำเป็นทำเป็นไปเปลี่ยนสีรถเลย เข้าไปข้างในเลย
เลย
เข้าไปข้างในเลย
save ตัวเองกันด้วยนะ
เข้าไปข้างใน
ไม่มีไม่มีใครโดน
มันแข่งดำล้อแดง
ไม่มีใครโดน
แมรี่อยู่เลเบลแก๊งแล้วเนี่ยใครมา
เออรอด
รอดทุกคนเลยเหรอ
เออ
ไม่เอางี้ใครถือศพโจรอยู่บ้างถ่ายรูปส่งไปให้แมรี่ดูว่าใช่หรือเปล่าแค่นั้นเองง่ายๆถ่ายรูปเข้าไปที่เบอร์แมรี่
ก็คือรูปประพันธ์รถมึงอ่ะคือมึงมีแม่ไอแท็กดำสีแดงก็คือถ้ามึงจำได้มึงเอาได้เลย
ไม่แล้วเราเข้าไปในร้านรถยังเห็นมันยัง
ไม่มันมันมันไม่ได้เข้าไปร้านรถสองคนเลยมันไม่ได้เข้ามันไม่ได้เข้า
ไม่ผู้หญิงใส่ชุดบาสอ่ะ
มันไม่ใส่ชุดบาสใส่ชุดแก๊ง
หมายถึงว่ามันอาจจะเปลี่ยนชุดแล้วไงตอนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่แมรี่ถามว่าไอไอโจรอ่ะมันเป็นผู้หญิงใส่ชุดบาส แล้วใครอ่ะมีผู้หญิงใส่ชุดบาสไหมกูอ่ะที่ถ่ายไปให้แล้วอ่ะใช่ไหม
ง่ายๆแมรี่มาที่สภาศพทั้งหมดไปที่สภา
เออ
แค่นั้นแหละ แค่ก็ซวยอ่ะแค่นั้นแหละ
มาแล้วตอนนี้
มันรถจอดตรงไหน ไอ้ฉัน
ไอ้มันกล้าปล้น
อันนี้รถใครวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ดูจากสีแล้ว อาจจะเป็นลีมัส เอ้พี่ลีมัสรถพี่ทะเบียนอะไรอ่ะ
สี่เจ็ดเจ็ดเอาไปใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่เรียวใช่ละ นี่ไง
ได้
แมนจัด
แมนจัด
เวนดูตามแลนตามอะไรด้วยนะรถอ่ะ
ล้อแดง
ถนนนะเห็นแบบไกลมากไม่เห็นล้อ
แท็กดำล้อแดงนั่นแหละมันนั่นแหละทองสุกนั่นแหละมันคน
มึงก็ไปเอามันก็ไปจิ้มมันเลยไหมล่ะ เอายี่นี่ก่อนแล้วกันไอฉีดตัวนี้
ไปบ้านมันเลยแล้วกัน
ใช่ช่วงนี้
แท็กดำแล้วขีดตรงกลางอ่ะเป็นสีเทาอ่อนๆประมาณนั้น
ขอโทษเชี่ยอะไรอะกูกูตะสลบอยู่
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเรา
อนุญาตครับ เกิดอะไรขึ้นนะพี่
มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ชาย
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ ลองลองถามเพื่อนดูดีกว่าลองถามเพื่อนดูดีกว่า
พาพาเขาไปพาวรถด้วย
ถ่ายถ่ายมาได้ไหมอ่ะถ่ายมาได้ไหม
ซัมเมอร์ขอขอยืมรถแป๊บนึงนะ
แอบแอบดูไว้ก่อน
ไอพี่ที่บ้านรถรถพี่รถพี่พาวได้เลยนะ
และกูเข้ามาจอดข้างเลยเนี่ย
รถพี่ไปไหนแล้วอ่ะ
รถพี่
ในรถไหม
รถพี่มันมันกลายมันดำกว่าเดิมอยู่อะตอนเนี้ยแต่มันไม่มีล้อไม่มีอะไรแล้วอะตอนเนี้ย
สีมันสีแน่นไปหน่อย
โอเคน้อง
มันสีแน่นไปหน่อย
รีบส่งรูปให้หน่อยดิส่งรูปก่อน
ได้พาวเลย
ไม่ไม่ไม่มีแต่จำได้
เดี๋ยวกูถามสองไว้เหรอให้
มันไม่ไม่ได้เอฟไว้
มันมีขีดเทาๆนะแมรี่บอก
ใช่คือหนูแบบ
ได้ตังค์ไปยังวะ
กำลังกำลังแบบหันมาพอดีอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
คิดว่าเพื่อนแกล้ง
เป็นแท็กสีดำแล้วก็ล้อสีแดงแท็กสีดำ
ของพี่หรือเปล่า ของพี่ชนหรือเปล่า
ไม่น่าใช่ไม่มีขีดเลยเลย
เอ้ยขอโทษทีนะ
ไม่มีขีดอ่ะดำเมี่ยมเลย
ขอโทษนะครับ
กูพาแมรี่ไปดูที่สุขุม
มาเป็นเดอะฟ้าเลยนะ
ไม่พี่แต่ศพอยู่สภาสี่คนนะพี่ไปดูกัน
เออดิฟดิฟมาแต่ไกลกูเห็นกูว่ารู้ชะตากรรมแล้ว
ไม่ถ่าย
ขอโทษขอโทษขอโทษแทนน้องด้วยเร็วเอ้ยพี่ขอโทษครับ
ไปดูดูตัวชัดๆ
ใครใช้แท็กผมอยู่วะน่ะไอไอหลามล่าสุดแท็กกูเป็นไงเนี่ย
แต่กำลังวน
จมน้
โอเค
ฮัลโหลมีใครใช้แท็ก วี ซี เอฟ อยู่ไหมแท็ก วี ซี เอฟ ใครใช้อยู่หรือเปล่า
เอ๊ะเชื่อป่ะว่ามันมีคนเล่าให้ผมฟังเว้ย ว่าอยู่กับจานเรื่องมันจะมีเรื่องแปลกๆเข้ามาผมไม่เชื่อจะมาทำเมื่อกี้
คันเหมือนสีเทาของใครอ่ะที่เพื่อนเราเนี่ย
เปรี้ยวปะ
ขีดเทาอ่ะเออใช่ฟิวพี่
กูเห็นรถ
เหี้ยมันอาจจะเปลี่ยน
อันนี้ไม่ใช่
กูเห็นรถแบบว่าดิฟ
ข้างนอกผมอ่ะหันหันไปเอาน้ำแบบ
มันอาจจะเก็บ
เข้าปากอ่ะ
แล้วก็บาง
แล้วหันกลับมา
มันอาจจะสมมติ
น้ำกู
ถ้ามันเปลี่ยนล้อจริงๆอ่ะบางที
สายตากูเนี่ยกูเห็นเขามาแต่ไกลเลยกูกูคิดในใจไว้แล้วว่า แม่งต้องมีเหี้ยอะไรสักอย่างแน่ๆแล้วแม่งก็มีจริงอย่างที่กูคิดเลย
ๆไม่มีคนไปเปลี่ยน
ฟังฟังสภาเช็คชื่อให้ไม่ได้
ให้ไม่ได้อยู่แล้ว
ส่งตำรวจส่งตำรวจ
งั้นส่งตำรวจ
จริงมันน่าจะปล้นแล้วนี่ได้นะปล้นกลับเช็คเช็คว่าใช่แกงหรือเปล่าได้
ส่งตำรวจไปเลยเพราะเป็นคดีแดงครับคดีแดง
ใช่มันจะโดนมันจะโดนชื่อขึ้นชื่อมันจะขึ้น
ตำรวจเหรอเออเออว่ะคดีแดงนี่ว่ะ
ไอ้ฟัง
เริ่ม
กูถ้า
เริ่มตั้งแต่เราอยู่กับตัวปืน
มันไม่โดนคดีแดงมันคือสุ่มเสี่ยง
มัน
เออมันมันอยู่เนี่ย
ก็โดนไอ้
คิมคิมโดนโดนโดน
แหมดาเรียกก็ปูทางให้ตัวเองหาเหมือนกัน
ไม่ไม่มันไม่ใช่สายตาตำรวจ
ไม่
แต่กูอ่านไว้หมดแล้วนะ
ใส่หน้ากากโจรมันโดน
กูกูอ่านตั้งแต่กูเห็นรถเขามาแล้วว่าแม่งต้องบึ้มแน่ๆไอ้เหี้ยเออกูคิดไว้แล้วแม่งต้องบึ้มแน่ๆแล้วแม่งก็บึ้มจริงไอ้เหี้ย
ต้องให้เอาจริงใช่ไหมพูดดีไม่ฟังใช่ไหมเห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหมต้องให้ใช้มันใช่ไหมที่จริงไม่อยากจะร้ายไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง